ช่วงนี้ก็ เจริญพรตอนเช้า ตอนนี้ก็ใกล้จะเลิกละ ให้ทำการจิตตภาวนาให้พ่อหลวง สามเณรชุดนี้ บวช <coughs> ให้พ่อหลวงกัน วันนี้ก็เป็นวันที่9แล้วครบแล้ว จะต้องล่ำลา <coughs> ครูบาอาจารย์และญาติโยมเพื่อไปร่ำเรียน ทางโลก ซึ่งผ่านการอบรม ในการที่ นำบวชให้พ่อหลวงก็ได้ประโยชน์ของตัวเองได้มาฝึกหัด คิดว่าในการร่ำการเรียนคงไม่มีปัญหา <coughs> เพราะเราฝึกดีแล้ว มีความรับผิดชอบ ดูน้องกรเป็นต้น นั่งตัวตรงเลย เดี๋ยวเสร็จจากนี้แล้ว ตอนนี้ฟ้าเริ่มสว่าง นกเริ่มร้องได้อรุณ เดี๋ยวเลิกจากนี้แล้ว ก็ต้องไปทำข้อวัดกันต่ออีก ไปบิณฑบาตกัน สามเณรและพระภิกษุ ตอนนี้คอยเวลาอีก1 นาที กำลังสว่างขึ้นเรื่อยๆ อย่างกับสามเณรกรอย่างนี้
โอ้โห จะ
สามเณรกรอย่างนี้ฟ้ากำลังจะสว่าง จิตใจก็ต้องให้สว่างด้วยนะ ดีๆ จิตใจก็ต้องสว่างยิ้มแย้มแจ่มใส จิตใจสว่าง เป็นตัวอย่างที่ดี แต่เช้าเนี่ย อย่างน้อยก็ส่งภาพนี้ให้แฟนคลับได้ยิ้มแย้มแต่เช้าให้ดี เราต้องทำความสงบทุกวันทุกวัน เพื่อไปสยบหรือลดความคึกคะนองลง เราจะควบคุมตัวเองได้ เมื่อควบคุมได้ก็นำสุขมาให้ นำความสุขความเจริญมาให้กับตัวเองนั่นแหละ และครอบครัวหรือประเทศชาติ ความคึกคะนองเนี่ยทำให้ควบคุมกันไม่อยู่ ควบคุมตัวเองไม่อยู่ เดือดร้อนกันไปหมด ถึงได้มาฝึกเด็กๆเนี่ย ถ้าเราไปปล่อยเขานะ เขาคึกคะนองแล้วควบคุมไม่อยู่ โอ้ย อันตรายในครอบครัวเดี๋ยวนี้เป็นทุกข์กันมากเลย ดังนั้นวัดป่าของเราถึงได้มีโครงการบวชสามเณรอยู่เป็นประจำ ช่วงปิดเทอม พาลูกพาหลานมาบวชเพื่อฝึกเขา ให้จิตใจของเขาเข้มแข็งและควบคุมตัวเอง และก็นำความสุขความเจริญ มาให้กับตัวเขาเอง ให้กับครอบครัวและประเทศชาติต่อไป อย่างนี้ควบคุมได้จะยิ้มแย้มแจ่มใสนะ ไหนยิ้มสวยๆหน่อยสิ นั่งตรงๆ นั่งตัวตรงๆแล้วยิ้มสวยๆหน่อย บ่งบอกถึงว่ามีความสุขนะ ถึงจะแต่เช้าอยู่ นาฬิกาตีพอดี 6 โมงเช้า ท้องฟ้าสว่างพอดี
แต่เธอยังไม่ได้สว่างเลย
คลายจิตตามลำดับ สังเกตการเข้ากันออกด้วย เดี๋ยวกราบพระพร้อมกันแล้วจะได้ไปทำข้อวัตร ไปบิณฑบาต แม่ชีพามานีก็เดินจงกรมซะก่อน แล้วก็เก็บทำความสะอาดกัน เตรียมตัวไหว้พระ กราบ กราบหลวงปู่ กราบครูบาอาจารย์ต่อ เณรก่อนก็ไปดับไฟให้พ่อหลวง เอาพระอันนี้ไปเก็บที่นั่งไปเก็บให้เรียบร้อยแล้วก็มาทำงาน ดับไฟให้พ่อหลวง เนี่ย สอนทุกอย่างนั่งแล้วก็ต้องเก็บข้าวเก็บของให้เรียบร้อย ทำให้พ่อหลวงกันทุกวัน เณรกรดับไฟด้วย ปิดไฟให้เรียบร้อยดับไฟ วางดีๆเดี๋ยวตก เดี๋ยวกันสิ ยืนตรงนี้กัน นี่กัน นี่อีกดวงหนึ่งยังไม่ได้ปิดนี่ ปิดไฟนู่นด้วย ปิดไฟให้เรียบร้อยสวิตช์แดงๆ
ไหนสมมติแดง ตรงไหนอะ
นั่นน่ะ สีแดงๆครับปิดไฟ จะลงไปจากศาลาต้องปิดไฟก่อน โอเคเห็นไหมเรียบร้อย พนมมือสิ โครงการของ สมหวังของน้องกรมาตรงนี้หน่อยไม่เห็นพ่อหลวงมาตรงนี้หน่อย โดน พนมมือสิ เนี่ยเห็นพ่อหลวงข้างหลังด้วย ให้สมใจของเธอเลยนะที่จะบวชให้กับพ่อหลวงนะ ก็ทำได้ดีที่สุดนะวันนี้ครบ9 วันแล้ว วันนี้จะต้องลาสิกขาแล้วก็ไปร่ำไปเรียน ร่ำลาแฟนคลับทุกคนขอบคุณทุกๆคน
ขอบคุณทุกๆคน
ให้พรแต่เช้าเลยวันนี้เพราะว่า
ซาบารุซาบาสูซาบาโลซาบาบายซาบาไซเนตอะไรพิพลเยกระโกวิก
มองด้วยสิ ไปเดี๋ยวไปบิณฑบาตนะ ก็ขอเจริญพรตอนเช้าทุกๆคน ขอให้ญาติโยมทุกคนมีความสุขความเจริญในชีวิตนะ ทำดีเพื่อพ่อหลวงกัน เจริญสุข